วันนี้จะมาเปิดสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะ เปิด train บริการนวดสปาโดยเฉพาะ สร้างห้องใหม่ไว้เลย
ย
นี่สร้างไว้แล้ว The Spa อันนี้พอดีช่างพิมพ์ตกนะ มันจะต้องเป็นขัดลิสมันจะเป็น
ขาดลิฟต์ไหม
The Ritz Spa เดี๋ยวสั่งแก้ก่อน
อ่ะ
ไปเรียกผู้รับเหมามาเลยวันนี้
เรียกใคร
เร็ว ไม่มี เออมานี่เดี๋ยวพามาข้างใน
เวอร์
อุ้ย
อุ้ย พ่อหนุ่ม
มึงอันนี้มันฤดูหนาวเหรอ อันนี้คือ winter ทำไมไม่ใส่ใส่มันทำไม
เอ่อ
over ใส่มันยืมเสื้อพ่อมาใส่เลย ทำไมอ่ะ อันนี้จะมาเป็นหนูทดลอง
อีกแล้วเหรอคะ
นะครับอีกแล้ว
ก็กู ไม่ว่าอะไรก็กู
หนูทดลองมาให้แบบ therapist เรานวด เพราะว่า The Ritz ของเราเนี่ยกำลังจะมีบริการใหม่นะครับ เป็นบริการด้าน wellness นะครับ หนึ่งนั้นก็คือการนวดอโรมา
อ
นะครับอ่าเป็นบริการสปาของเรานะครับ
ืม
ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวมาจัด training กันก่อน อย่างที่บอกแม้จะเป็นหัตถการเล็กๆน้อยๆนี่ก็ต้องมาใส่ใจดู detail ว่าขั้นตอนการทำของที่เลือกใช้หรือแม้กระทั่งท่านวดต่างๆ ที่ทำกับลูกค้าเป็นยังไงเนี่ยครับก็วันนี้ก็จะมาสอบกันวันแรก สวัสดี พันพันไปลองพันพันดู อืม ไม่สวยเนอะเหมือน เหมือนห่อเหมือนกัน
บอกว่าก็มีตอนแรกเฉยๆที่เหมือนมันเริ่มต้นแล้วแรงเรายังแบบยังเหมือนไม่ได้ warm up
ค่ะ
แค่ท่าแรกท่าเดียวเลยคือท่าที่นอนคว่ำแล้วนวดขาหลังจากนั้นมันได้หมดเลย
อืม
ครับ
อืมโอเค
ปรับไฟ ปรับเสียง แล้วก็ปรับกลิ่นข้างข้างในห้องหนึ่งคือต้องมีกลิ่นอโรมาแล้วก็ต้องใช้ organic oil แท้ แล้วก็จะเติมพวกสาร active เข้าไป แต่ละคนก็จะมีสูตรสาร active ไม่เหมือนกัน เพราะว่าสุดท้ายเราเป็นคลินิกเนาะเออก็จะอย่างเช่นสูตร whitening นะครับสูตร calming สูตรของ acne อะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนก็จะมี ได้นวดด้วยผ่อนคลายด้วย แล้วก็ได้ได้หัตถการไปในตัวด้วย เออคนมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
กราบขอบพระคุณสวัสดีครับ ปิดการประชุมเพียงเท่านี้สวัสดีจ้า